สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาตามหาเหรียญหรือว่ามาประกาศรับซื้อเหรียญเช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมให้ราคาแพงเหรียญละ 10,000 บาทสูงสุดนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้ ก็คือเหรียญชนิดราคา 5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2543 นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่มีราคาแพงนะครับ ส่วนแบบไหนที่ยังไม่มีราคาแบบไหนที่มีราคาแพงผมก็จะได้อธิบายไปนะครับ แบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น เป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แบบที่ยังไม่มีราคานั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสีเดียวนะครับ ก็คือสีเงินล้วนทั้งเหรียญนะครับ แล้วก็จะไม่มีรอยต่อของเหรียญนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดทั้งเหรียญนะครับ ก็คือแบบที่เรายังสามารถได้พบเจอหรือว่าคุ้นเคยอยู่นะครับ ที่เคยใช้เคยจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังหาง่ายนะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แล้วก็สำหรับปีพ.ศ. 2543 เองนั้นก็ผลิตเยอะนะครับ ส่วนแบบที่มีราคานั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชม แล้วก็อธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ให้ชมภาพเป็นหลักเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน และก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ และก็จะมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอก ที่เป็นสีเงินและก็ด้านในที่เป็นสีทองเหลืองนะครับ จะมีรอยต่อนะครับ หากใครมีแบบนี้ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับก็สามารถแอดไลน์ผมมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ID ไลน์นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2543 แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นแบบโลหะ2สีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน และก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ จะมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกและด้านในนะครับ ถ้าแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ราคาก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติไม่ต้องส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ผมไม่รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นโลหะสีเดียวนะครับ ไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอเท่านั้นนะครับ หวังว่าหลายคนหลายท่านถ้าชมคลิปจบแล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับ ฝากหน่อยนะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ